หลังฮ้านหลังเวทีสวัสดีครับพี่น้องครับ วังหันไล่สดมันผัดเป็นบึบบับบับเพื่อภาพมันมั่วก็เลยขออนุญาตถ่ายคลิปเอา ผู้ใดละยืนหันหลังอยู่นี่ เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขายังไม่มาหรือเปล่า
คุณรุ่นสีมณีเด้ง อันกินวังหันมันวะกินยากันยุง
แม่นแม่นค่ะ
ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้าเวทีผัด คือจะมีเสียงเพลงตึกตกตึกตักอยู่เพียงอีหยังสินี่ เยี่ยมระบาดทางนี่กินข้าวนะ
มาเด้อครับกินข้าว
โอ้ยเบิดแล้วจังเอื้อนวันนี้แม่ สาวแหล่บ้านนา โอ้คือหิวน้ำได้ปะเห็นมันกินน้ำโคกคือเป็นตาอยากเด้อ เออมากเนาะคนแหล่คนดำเนี่ยมากินน้ำดำๆแหล่ๆกัน <laughs> คือมากินน้ำแดงๆเขียวๆไปจังซั่นซะเด้
โอ้ย กินน้ำแหล่ๆมันก็บ่ออกข้างหูขุมขนดอกค่ะ
จักละ <laughs> น้ำเขียวน้ำแดงบางสันตัวจะเป็นน้ำส้มบางสันน้ำนางเอกบางสันตัว
บริษัทโคก
ได้ยังมากินก็ตำบักฮุง ปลาทู
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ เอาแซ่บๆข้อยก็กินมาบางหันนี่ล่ะข้อยก็เลยเสืออยู่ ไปพาพี่น้องไปรอก่อน แหบสีมาแล้วเพิ่นสิมาสมัครเป็นคนว้อย <laughs> ผู้ใดก็อันแซวเจ้าซ้อเปียม ซ้อเปียมแซวอันแหบสีมันไปยังหันว่าซั่นว่าเพิ่นสิมาสมัครเป็นคนว้อยแล้วซั่นดอกว่าเออเอาไปก่อนไปก่อน พาพี่น้องไปรออีกก่อนบัดนี้ ว่างหัน ไล่สดภาพมันบ่นี่ปานใดนะครับมาเบิ่งดูทีมงานเฮาอยู่จังไดกันมื้อนี้นะครับเป็นโรงเรียนนะครับเด้อนี่เป็นโรงเรียน นะครับก็สิอยู่ทางล่างพี่ล่ะโอ้ยนอนกองกันเอเล่อยู่พี่นะ สาวสาว สาวสาวๆนอนกองกันเอเล่เลย สวัสดี ป้าดโถ สาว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 เอา พักผ่อนตามอัธยาศัย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนสวย ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปรอบางคนเอามาอย่างนี้ขึ้นหน้ายังขึ้นเป็นสัตว์มุ้ยว้าย <laughs> ขนแมว
ข่อยเมียข่อยเมีย
ขนโอ้ขนส่งโอ้ยมันขนแมวเว้ย
ขนหมาเมียดาราเอิ่นขนหมา
เออขนหมา เออเอาโอเคโอเคไปรอก่อน
จ้า
จ้าจ้าแต่แนวเรียนไม่ก็เลยห่าว
บ่
เออทั้งไม่ทั้งหยังได้ไม่เนี่ยห่าวขนาดนี้เลย สวัสดีค่ะ ฮะเครื่องปั่นไฟมาแต่ใส่นอมาได้นอ เขาผิดทางบ่เครื่องปั่นไฟคือบ่เขาทั้งพ้น ผู้ใดเหล่าเครื่องปั่นไฟมา หลังเวทีครับตอนนี้นะครับทีมงานเพชรลำเพลิน นะครับเครื่องปั่นไฟจะไปจอดไหนเนาะ เดี๋ยวมาจอดข้างรถขอต้องหมิ่นควันเบิดขึ้นในบริยูได้นี่ เพิ่นเสียเขาป้องไหนละเครื่องปั่นไฟเนี่ย โอ้ปิกนิกแท้สองคนเนี่ยเนาะคือปิกนิกกันดีแท้เนาะบรรยากาศครอบครัวตัวนี้
กินข้าวบ่มีช้อน
โอ้ยเอากินกินแซ่บแซ่บแซ่บจานแซ่บ เพราะว่าสิหากินน้ำหิวน้ำแห้งแล้วเดี๋ยวนี้ หากินน้ำจากบาทก่อน เพียงมาแต่ใส่ก็ตะลองตังแตงใส่ก็เดี๋ยวนี้ หลังเวทีหลังเวทีนะครับ มันอย่างนั้นคือห้องแก๊กๆอยู่เลย เซ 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 เซโอ้หมาแม่ผลแม่เรียนอะไรผลแม่
พ่อได้ของเล่นใหม่เหรอ
ของเล่นใหม่
ทั้งไม้กี่บาทพ่อ อันนี้ไฟเหรอคะพ่อ ทั้งไม้ทั้งไฟเก๋อ่ะ
อันนี้ไฟ อันข้างล่างนี่ไฟข้างบนนี่ไมค์แบบชัดเจนมากเลยนะ
เหรอ
พ่อก็เลยลองอัดดูอัดวิดีโอไปเรื่อย
โอเคไหมคะ ฟังยัง
ฟังแล้วก็โอเคไลฟ์สดเมื่อกี้ก็โอเคเสียงชัดเจ๋วเลย นะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องหนูสตังเพชรลำเพลินนะคะ
จ้า
ช่องหนูค่ะไนท์เพชรลำเพลินแต่ช่องไหนบ่มีสาระปานใดค่ะ
โอ้ไหน โอ้ยเนาะ
เฮ้ยมันมีสาระแต่ก็มีขีด
เอา ฝากติดตามลูกๆคอยน้ำเด้อเอาผู้ใดอยู่ข้างหลังก่อนเนี่ย
ใช่
ใครอยู่ข้างหลังเนี่ย
นางเอก
ไม่ใช่ครับ ปากลุกขึ้นแล้วก็
เออ
จ้าแม่
ใครอยู่ข้างหลังเนี่ย นุกนิก
น้องนิกครับ
โอ้เอาผู้ใดเปิดเพลงยังเติมๆมาอีกวันเนี่ย
ได้
พ่อหิวน้ำจังเลยมีน้ำกินไหมเนี่ย หาน้ำกินก่อน โอ้มีแต่น้ำแข็งเนาะยายเจย ไปไหนที่ของใครเนี่ย
ของหนูของ
โอ้อยู่กันกี่คน
ข้างนั้นอ่ะ ดีแล้ว
อยู่กันกี่คนนี่ก็อยู่ด้วยป่ะ
ใช่อันนี้มาข้างหน้าเราวิ่งออกได้
1 2 3 4
มันไม่เป็นไรเลย
เอออันนี้ก็อยู่ด้วยกันป่ะเนี่ย
บอค่ะ
โอ้มากลางซื่อๆ เออเอา สถานที่ก็ถือว่าโอเคนะวันนี้นะ
พ่อไปเมืองอันมองนั่นเนี่ยพ่อเขาเจ้าพากัน
พ่อไปดูที่แดนเซอร์
ไปเมืองแดนเซอร์เรื่องมีแดนเซอร์มีมอง
ใต้เวทีไอ้ใต้ไอ้อะไรนะใต้อาคาร
ไปแล้วไปดูมาแล้วพ่อก็มาแต่นั่นแหละเมื่อกี้น่ะ
มุมดีมาก
สวยมากเลย
ดีมาก แต่มันวิ่งไกลหน่อยนะพ่อ
เออแล้วไอ้อันนั้นน่ะเป็นยังไงมั่งข่าวโทรหากันไหมน้องเอิญน่ะ น้องเอิญคือว่ารถอะไร
ใช่
ฮะ
เห็นเขาคอมเมนต์มาบอกว่ารถ เฉียวอะไรเนี่ย
เมื่อใดพ่อ
รถเป็นรอยเป็นเลย
ว่ามันไปเที่ยวเขาอ่ะ
เมื่อนี้บอกครับ
ไล่สดเมื่อกี้นี่หมายถึงว่าเขาเจ้าทักมาบอก
เอา
แต่ว่าพ่ท่านได้ทักหากันอยู่ดอกพ่ท่านหูอยู่ว่าเป็นยังไง
เรื่องขับรถบอแข็งพร้อมแล้วก็
ผู้ใดเป็นคนขับ
เออมือใหม่เนาะ
ครับ
เอาลองทักหากันลูกลองทักถามข่าวกันดูถามข่าวกันดู โอ้ยเพลงอย่างเนาะคือเปิดดีแต่เนาะเปิดแต่เพลงลิขสิทธิ์แต่พอเอ้ยผู้โฆษณา <laughs> เออเสด็จถอดไม้ออกแล้วแนวนี่ เออ มันเข่าไม่ดูดดีขออนุญาตถอดไม้ออกก่อนพี่น้องนะครับมันดูดดีโพดไม้ก็ดีเพราะว่า เพลงตัวนี้จะเป็นเพลงมีลิขสิทธิ์เด้ นะครับอันตรายอยู่ครับมันเข้ามาในกล่องย่ามเฮาถ่ายคลิปหรือไลฟ์สดเนี่ยมันก็ เพิ่นก็สิ AI เพิ่นก็สิจับได้ซะเด้ นะครับ นี่ครับทางหลัง เมื่อกี้ก็ย่างมาแล้วล่ะตอนไลฟ์สดแต่ว่ากะมันภาพมันเบลอมันมั่วว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่า โทรศัพท์มันฮ้อนนี่ล่ะกันสิแม่นก็ได้จารย์หลอยก็เลยขออนุญาตลงซะก่อนก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเอามาฮอดแล้วครับงานแรกแฮกหมาน ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮานะครับงานแรกแฮกหมาน วันอิหยังก่อนเขาจะเอิ้นวัน ออกพรรษานะครับ เป็นมือออกพรรษานะครับก็เลยเป็นมือแรกแฮกหมานมือออกพรรษา ครับ ก็เลยได้ มีงานเมื่อนี้นะครับ โอ้รถปั่นไฟ โอ้ยเป็นผู้ใดครับรถปั่นไฟโอ้ยเป็นผู้ใดแม่โอ้ เอาเข้าไปลูกพี่
อาชีพเก่า
ไม่ยังเนี่ย
เอามอไซค์ออกอีก
บ่อยู่หลังนี่ไม่ยังเนี่ย
เขาฝากซื้อ
บ่ได้ดอก
เอาออกเลย
เครื่องปั่นไฟ พอสิไปทางหน้าก็มีเสียงเพลงบ่ไปซ้ำดอก พอสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางหน้าเบิ่งทางหลังนี่ล่ะ ทีมงานน้องๆแดนเซอร์ นะครับหมองอยู่หมองเศร้าสะดวกสบายแห้งมานี่ นะครับแต่ว่าฮ้อนแน่เลยแดดก็แห้ง นะครับ แดดแรงมาก พอสิพาเขาไปหน้าเวที กะเขาเปิดเพลงตึมๆอยู่บน นะครับ นี่ละครับเวทีเบิ่งทางหลังกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าฉากเสือก็ขึ้นเบิดแล้วล่ะ แน่ สาวกล้วยน่ะมาแล้วสาวกล้วยมาแล้วกินน้ำจักบาทคนกำลังหิวน้ำอยู่นี่ เบื้องหลังเวที แต่ว่าก็ไฟ LED ไฟ นะครับ ไฟ จอนะครับก็ขึ้นเลี้ยวนะครับนี่ เราจะไปตั้งหน้ากับข้าเพียงเพิ่นเปิดเพียงอยู่ซั่นได้ข่อยก็เลยโอ้ยพี่น้องเอ้ย จัดรอยกัน อยากไปถ่ายให้เบิ่งอยู่เด้อแต่ว่า ยากนะเพิ่นเปิดเพลง
อลังการอลังการครับผม
อลังการครับผม ใส่ล่ะเอามาจากแก้วนะ
ได้เลยครับบัตรเท่าไหร่เจ้าไหน
บัตรอยู่หน้างานบ่ครับ
แม่นบัตร
จังหวัดเด้อ
จังเด้อ
แล้วแต่เจ้าภาพเพิ่นผมก็บ่ฮู้กันครับ
มันอันนี้เจ้าภาพเพิ่นจ้างมาบ่
น่าจะแม่นครับเพราะว่าทีมงานหมอลำกามา
แก้วเท่าไหร่พ่อ20 บาทครับ
เอา
อ๋อ
เอา2 แก้วด้วยครับ
โอเคโอเค มาทีนึงแล้วกำลังใส่ตั้งเลยผมก็เลยว่าโอ้มาเบิ่งมื้อแลงสิมาเบิ่งกันนะ
ครับครับ
ว่ามาลังการเนี่ยนะ
ครับ
ผมบ่เคยได้เบิ่งจ้าเทื่อได้บ่เคยได้เบิ่ง
มาขอพ่อก่อนหิวน้ำมาก20 บาทเนาะ
ครับผม
เอาขายไปก่อน
โอเคโอเคขอบคุณครับ
โอ้ เดี๋ยวเงินมาจ่ายได้แป๊บนึง อ่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับได้กินน้ำแล้วบัดนี้มีแห้งยาวๆแล้ว นี่ครับถนน นะครับทีมงานก็ขนของขนอะไรมาเรื่อยๆ หิวน้ำหิวน้ำ โอ้หน้าเวที ไป โอ้ย เศร้าละบ่เพลง เอาเนี่ยยังตึมๆอยู่ โอ้ย <laughs> นี่แหละพี่น้อง ถ่ายคลิปก็ถ่ายยากเลยตัว คันมีเพลงน่ะ มันเป็นจังได๋บุนี่ มันเป็นเสียงเพลงเข้ากล้องบ่ได้ซะเด้พี่น้อง มันอันตรายนะครับ พุ้นน่ะ แต่เพิ่นเปิดอยู่ไสล่ะว่าอยู่หน้างานพุ้นล่ะ นี่ครับหน้าเวที เอ้า ว่าสิบ่ออกมาก็ออกมาจักหน่อย ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป เอ้า มาหยังล่ะ สองอ้ายนี่ สองอ้ายนี่เฮ็ดหยังนอน สองอ้ายนี่เนาะ <laughs> ขอได้ของเล่นไหม
โอ้ย ของเพิ่นมันธรรมดา
ขอได้ของเล่นไหม
ของเพิ่นมีบักโทโรคุงพร้อมเด้
เออ
ฟ้าแจ้งจ่างป่างครับ พี่น้องเล็กครับ นี่ฟ้าแจ้งจ่างป่าง
อ๋อ นี่ๆๆ
โอ้
นี่แหละคนเขาว่าฮักผัวแท้
เออ ยังคือยางน้ำก้นต่อยๆ หันเนาะ อยากได้บ่เนี่ย ได้บ่ไหมนี่ อยากได้บ่เนี่ย เอาของแท้เนี่ย ของแท้นะครับผม ครับ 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 เอาโอเคพี่น้องนะครับ โอเค โอเค คลิปนี้ก็จะเอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะว่ากันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องนะครับ โอ้ ขึ้นป้ายแล้วครับคุณ ป้ายไฟใหม่ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะว่ากันใหม่ครับ เอาเงินไปจ่ายค่าเฉาก๊วยเขาก่อน